กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการข่าวสามสีนะคะ เริ่มต้นเบรกนี้ค่ะ เรามีภาพบรรยากาศงานประกาศรางวัล Content Asia Award สองพันยี่สิบสาม มาฝากกันนะคะ ซึ่งช่อง สาม ของเราก็คว้ามาได้ สอง รางวัลค่ะ Content Asia Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ จัดขึ้นโดย Content Asia ค่ะ ผู้นำสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อดิจิทัลต่างประเทศค่ะ ที่มอบรางวัลยอดเยี่ยม เป็นกำลังใจให้บุคคลในแวดวงบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ซึ่งปีนี้ก็เดินทางมาจัดงานที่ประเทศไทยของเราค่ะ และอย่างที่เราได้เคยนำเสนอว่าปีนี้ช่อง สาม ของเราเข้าชิงทั้งหมด เจ็ด รางวัล
ค่ะ
และสามารถคว้ามาได้ สอง รางวัลด้วยกันค่ะ เริ่มที่รางวัลแรกนะคะ คือรางวัล Best Director of a Script ที วี Program นั่นก็คือพี่แอลอำไพพรค่ะ ผู้กำกับละครคือเธอ ซึ่งงานนี้พี่แอลก็ได้ไปขึ้นรับรางวัลด้วยตัวเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัล Best Original Song for an Asia ที วี Program or Movie ค่ะ ซึ่งเพลงประกอบละครช่อง สาม ที่ได้รับรางวัลคือเพลง ฉันยังคิดถึงเป็นเพลงประกอบละครภูตแม่น้ำโขง ซึ่งผู้ที่ขึ้นไปรับรางวัลก็คือ The Must นะคะ ผู้ที่แต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเพลงนี้ค่ะ ข่าวสามสีก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ